โอ้ผู้หนึ่งอาจกผู้หนึ่งอาเสียม เป็นได้คือจังหวะได้มาเสียหญ้าซอยน้องนุ่นมาแล้วเห็นเพิ่นอยู่นานพักบ่
โดยมาลิ้นนำเพิ่นแล้วก็เสียหญ้าช่วยกัน
ตายแบบสิได้เพื่อนไม่ทิ้งกัน <laughs> เพื่อนไม่ทิ้งกันพะนะ <laughs> โดยโอ้ตายสิเสียเบิดคันแท้นี่ได้บ่นี่
โดยเสียออก
อืม นุ่นนี่ก็คือตอนนี้ก็แยกครัวมาเป็นของตัวเองแล้วบ่อีล่ะแยกแล้วเนาะคือน้องแก้วได้สรุปมีครัวของตัวเองอยู่แล้วแม่นบ่ของเจ้า อืม โดยกราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดากะพี่แหละทุกคนเลยเนาะ อ่าอยู่บ้านน้องนุ่น อ่าที่แรกก็คิดว่าสิเข้าไปหาทางน้องแก้วเพิ่นกำลังว่าสิพากันออกไปแต่ว่าพอดีทางน้องแก้วเพิ่นก็มาหาทางน้องนุ่นทุกคนเลย ก็พอดีว่าทางสาวมุกดาก็ได้รับเป็นสะพานบุญให้ทางอ่าผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามทางสาวมุกดาก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะโดยอ่าคือมื้อนี้ทางสาวมุกดาก็ก็ว่าสิเอารางวัลไปให้น้องนุ่นอ่าบ่แม่นน้องนุ่นเนาะน้องแก้วลืมอีกแล้วทุกคนเลยเนาะเพราะว่ารุ่นราวคราวเดียวกันนะเป็นหมู่เดียวกันก็ อ่าหลงๆลืมๆชื่อนั่นก็ได้ ก็ตอนนี้ก็ทางอ่าน้องแก้วเพิ่นก็อยู่ที่บ้านน้องนุ่นทางสาวมุกดาก็สิบ่ได้เข้าไปอ่าเฮือนเพิ่นเนาะ ก็สิถืออ่าถ่ายคลิปอยู่บ้านน้องนุ่นเลยโดยก็ทางสาวมุกดาก็สิพาไปเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโอ้ย คือว่าพร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันแท้ๆทุกคนเลยเนาะตอนนี้เพิ่นก็อยู่สวนผักสวนครัวพุ่นแหละป้าสาวพ่อแม่พี่น้องเดียวทางสาวมุกดาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะว่าน้องๆเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่โดยไปเบิ่งไปชมนำกันได้เด้อ อ่าสาสาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มาก็โอ้ทุกคนเลย สาวบ้านน้องนุ่นเนาะ อ่าที่โต โอ้ บุบับบุบับทุกคนเลย ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ เออมาก็คือฟ้าคือฝนคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> โอ้ จ้าเอ อ่าสบายดีป้าลุงเลยลูก โดย อ่าพากันเฮ็ดอีหยังบาดนี่ เฮียงคักบาดนี่สองคนเลยบาดนี่ทุกคนเลย อ่า เสียหญ้าพักบ่อีล่ะ อืมเสียหญ้าคันแท้ โอ้คนนะทุกคนเลย โอ้ยังหลายเติบเว้ยคันเนี่ยแต่ว่ามันบดเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย ฝนสิตก
โอ้น้องแก้วมาหลินพี่บ่ลูก กำลังว่าสิเมื่อหาได้พ่อมันน่ะ พอดีมาพ่ออยู่พี่ทุกคนเลย อ่าเป็นได้กินข้าวกินน้ำเบิด ทุกคนเหรอบ่นี่ฮะ
โดย
กินข้าวกันยังลูก
กินข้าวกับ เขือซี้นหมูเหลือกินหมูกระทะวานนี้
โอ้เรือกินหมูกระทะแล้วก็สิอ่า แล้วก็กินต่อ
โดย
โอ้กินบ่เบิดก็เลยคั่วเอาบ่ลูก อืม แล้วเอื้อยโดดมาซ่าโพด <laughs> เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้ารอบหน้าเนาะมาซ่าโพดทุกคนเลย ก็พอดีเบิ่งคลิปเพิ่นอยู่เมื่อวานนี่โอ้ได้กินสมใจ อยากแล้วไว้ล่ะ เป็นได้แซ่บบ่หมูกระทะบาดนี้ แซ่บบ่
โดย
เป็นได้ความรู้สึก
กินก็แซ่บ แล้วก็แบบกินหลายคนแล้วก็ม่วน กินกับ
แซ่บกินหลายคนก็ม่วนน้องนุ่นได้เคยกินหมูกระทะอยู่บ่ลูก
คือกินนำน้องแก้ววานนี้
โอ้ไปกินนำกันเลยแม่นบ่
โดย
โอ้ดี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 เนาะเป็นได้น้องนุ่นครั้งแรกบ่สารของน้องนุ่นน่ะ
โดย
น้องอันครั้งแรกคือกันแม่นบ่
โดย ที่ไม่ถูกบ่เป็นว่าน
เออ <laughs> น้องแก้วได้สิลูก
เป็น
เป็น แต่ว่าน้องนุ่นน่ะคีบบ่เป็น
โดย
โอ้เป็นได้แซ่บบ่ แซ่บบ่นุ่น เออน้องแก้วเด้ อยากมีรอบสองอีกบ่ อยากมีเนาะ
โดย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า จักมือเดี๋ยวเฮานัดกันเนาะจักมือเนาะ
โดย
นัดกันนัดกัน นัดกันเดี๋ยวเอ้ยสิอ่า เข้ามาหาดากาซีให้ทางน้องอ่าน้องนุ่นไปนำ ไปกินน้ำคือกันเนาะอีกบ่กี่มื้อดอกอดใจรอเด้อรอบสองเด้อ
โดย
<laughs> โดยโอ้ยทุกคนเลย โอ้ผู้หนึ่งอาจกผู้หนึ่งอาเสียม เป็นได้คือจังหวะได้มาเสียหญ้าซอยน้องนุ่นมาแล้วเห็นเพิ่นอยู่นานพักบ่
โดยมาลิ้นนำเพิ่นแล้วก็เสียหญ้าช่วยกัน
ตายแบบสิได้เพื่อนไม่ทิ้งกัน <laughs> เพื่อนไม่ทิ้งกันพะนะ <laughs> โดยโอ้ตายสิเสียเบิดคันแท้นี่ได้บ่นี่
โดยเสียออก
อืม ทางน้องนุ่นเพิ่นก็ได้ปลูกผักอันน่ะอิหยังผักหอมแม่นบ่อีหล่ะ
ผักหอมป้อมแล้วก็ผักบุ้ง
อืมอันนี้ก็คือผักบงทุกคนเลยเนาะ
นี่แหละ อืม
มื้อนี้เข้ามากะแปลกมื้อนี้อยู่สวน <laughs>
เป็นมื้อผัดแดดบ่ได้เสียมื้อนี้มันครึ้มฝนมันบ่แดด
อืมบัดอันบรรยากาศเป็นใจแม่นบ่
โดย
โอ้ก็เลยบ่ได้อันนั้นเนาะทุกคนเลย อ่า อ่าดีดีดีแล้วอีหล่าเอ้ย พอเสียตอนอ่าตากแดดตากนายก็คือว่าหั่นแหละอาการเจ้าก็แฮงอันนั้นอยู่เนาะเดี๋ยวเอาเจ็บหัวอาการกำเริบอีก โอ้ทางนี้ก็ทุกคนเลยบ่ลืมตึมตั้ม ไปได้บ่ได้พากันไปดำไร่ดำนาบ่ลูกเดี๋ยวนี้ฮะบ่ได้ไปรับจ้างรับบายบ่
ว่าสิไปอยู่มันหั้นบ่ได้ไป
เป็นจั่งใดลูก
ไปบ่ทัน
ไปบ่ทัน โอ้เป็นจั่งใดคือว่าไปบ่ทัน มันไกลบ่
เออ เจ้าของนาเพิ่นออกแล้วค่ะบ่กล้าออกบัดนี้มันก็ไกลเติบ
โอ้ ไปรับจ้างแบบใดดำนาบ่
โลกา
ลกกาโอ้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 บัดนี้หั้นเจ้าของนาเพิ่นไปก่อนเลยบ่ได้ไป
เราคาท่านุ่น
ถานุ่น
เออ ท่าน้องนุ่น ท่าหมู่เราแหละ
อืมเว้าดังๆนี่กว่าเฮ้ย <laughs> เด้อเออป้าสาเดี๋ยวไปนั่งอยู่อันนั้นก่อนบ่อันฝนตกแล้วเนาะเดี๋ยวอันน่ะโทรศัพท์เอ้ยมันสิอันนั้นได้นี่ฝนปล่อยทุกคนเลยไปอีหล่ะปะเดี๋ยวไปนั่งพุ่นก่อนเนาะเดี๋ยวตากแดดตากลมอ่ะตากฝน <laughs> ตากลมเลยพะนะเดี๋ยวสิบ่สำบายอ่ะไปไปอีหล่ะปะก่อนเนาะฝนลิ้นทุกคนเลยโอ้โอ้เห็นอยู่บ่นี่เนาะโอ้ยยิ้มก่อนได้บัด <laughs> อายุรุ่นราวคราวเดียวกันเลยบ่นี่ฮะ
โดย เราเกิดก่อนเลาปีหนึ่ง
น้องแก้วน่ะสิบสามบ่ลูกเออแต่กระโตซ้ำกันเลยเนาะกระโตน้องแก้วสิอวบกว่า
เลาสูงกว่าอีก
โอ้สูงเท่าไหร่นี่ล่ะ
เราบ่ได้แทก
<laughs> เออเบิ่งคิดเห็นสภาพเลยเห็นน้องแก้วเลยเอ้ยคิดเห็นน้องสาวเอ้ยเนาะว่าแล้วก็คิดฮอดคิดฮอดน้องสาวเพราะเพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเอื้อยก็เป็นคนแบบสไตล์คือโตเลยอีหล่ะแบบว่า <laughs> แบบสไตล์แบบว่าอันอิหยังอยู่ซื่อๆก็ยิ้ม <laughs> แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่แบบอิหยังอะแบบหมู่เว้าแนวเป็นตาฮ้ายก็บ่ฮ้ายฉันได้ยิ้มอยู่จั่งซั้นแหละหมู่จนมันใส
คนอารมณ์ดี
<laughs> โตก็เป็นแบบนั้นบ่ <laughs> เบิ่งก็คือสิบ่ค่อยซีเรียสปานใดเนาะโอ้ทุกคนเลยบอกมาแล้วก็เห็นน้องแก้วแล้วก็คิดฮอดน้องสาวเนาะเห็นอ่าสองคนแล้วก็รุ่นราวคราวเดียวกันเพราะว่าน้องสาวตอนนี้เพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นอยู่ไทยเออแต่ว่าสีผิวนี่คนละผิวเนาะอันน้องแก้วนี่ผิวสีแทนน้องนุ่นนี่ผิวผิวเหลืองผิวเหลืองวะ <laughs> ผิวเหลืองอะเนาะทุกคนเลยโดยขาวเหลืองน้องแก้วนี่ผิวสีแทนงามเบิดสองเด้อ <laughs> มีผู้บอกผู้บ่าวได้จักอันนี้บ่ <laughs> ยังแม่นบ่
โดย
เออบ่บ่ฟ้าวให้คิดเด้อเรื่องนั้นเด้อ
โดย
ใหญ่เป็นสาวมีหน้าที่เวียกเฮ็ดงานทำเด้ออีหล่ะเด้อ
โดย
จังตัดสินใจมีชู้มีแฟนเนาะคือตอนนี้หาอย่าฟ้าวไปหามาได้เด้อเรื่องผู้บอกผู้บ่าว <laughs> อย่าฟ้าวไปหาอย่าฟ้าวไปหาเนาะก็คือบ่บอกไว้เนาะอีหล่ะเนาะเพราะว่าอ่าคือว่าหั้นแหละตามเขตบ้านนอกของนาเฮาก็คือจังซุมเจ้าเคยได้ยินเนาะเพราะว่าอ่าอายุสิบสี่
โดย
สิบห้าปีก็เอาลูกเอาผัวเลยเนาะอืมก็บ่ให้เป็นแบบนั้นเด้อ
โดย
อยู่ไปลิ้นกินไปก่อนเนาะบ่แม่นว่าลิ้นกินหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคืออยู่ไปก่อนเอาอ่าประสบการณ์ไปก่อนการเรื่องครอบเรื่องครัวนี่ก่อนสิตัดสินใจอ่าเอากันนี่ก็ให้คิดคักๆให้อายุประมาณบ่ได้แท้ก็ให้อายุยี่สิบกว่าปีเด้ออืม เข้ามาแล้วก็จั่งมีผู้บอกผู้บ่าวน้อยส่ำนี้หั้นบ่พาวคิดพาวหาเด้อ
โดย
แต่บ่ได้คิดติ <laughs> อ่าแซวลิ้นแซวลิ้นเนาะก็บอกไว้เนาะเพราะว่าคือเว้าหั้นแหละตามบ้านนอกของนาเราก็แบบอ่าบางคนเนาะเพิ่นก็อ่าแบบ เอาลูกเอาผัวไว้หั้นใดล่ะแบบว่าหนึ่งมาก็แบบเด็กน้อยวัยกำลังใหญ่เนาะความรับผิดชอบก็ยังบ่หลาย <laughs> โอ้มื้อนี้เอื้อยเพิ่งจะว่าอันอิหยังครั้งแรกได้ที่แบบว่าถ่ายคลิปนำซุมเจ้าสองคนแบบว่าแพ็คคู่เลยนี่ <laughs> บ่ได้เข้ามาหาแต่โดนในน้องนุ่นนี่โอ้จำเอื้อยได้อยู่บ่นี่
จำได้
บ่ ได้เนาะอยู่ในใจเสมอแม่นบ่
โดย
เอ
คิดอยู่ว่าสาวมุกคือบ่มาจักเทื่อวะ
อนั่นน่ะ เน้ยคิดหาเอื้อยแม่นบ่น้องแก้วเด้ซะ
คิดฮอดคือกัน
เออหามื้อนั้นเอื้อยไปหาน้องแก้วเนาะมื้อนั้นเนาะได้เอากระถางไปให้สบายขึ้นกว่าเก่าบ่อีหล่ะบัดนี้
โดย
มีถังแล้วเนาะอืมโดยโดยคือเอื้อยก็คือเว้าหั้นแหละอีหล่าเอ้ยก็แล่นพุ่นแล่นพี่เนาะแล่นใต้แดนเหนือเอื้อยก็ได้ก็คือมื้อนี้แหละก็มีโอกาสแล้วก็เอื้อยก็คิดฮอดซุมเจ้าคือกันเนาะก็เลยมาหามื้อนี้เออมีแต่ผู้งามๆเนาะทุกคนเลย
โดย
<laughs> มีแต่ผู้งามๆอืมคือน้องนุ่นนี่ก็คือตอนนี้ก็แยกครัวมาเป็นของตัวเองแล้วบ่อีหล่ะแยกแล้วเนาะคือน้องแก้วได้สรุปมีครัวของตัวเองอยู่แล้วแม่นบ่ของเจ้าอืม <laughs> คืออันน่ะเจ้ามาดิดน้ำน้องนุ่นตลอดเลยบ่อีหล่ะ
ลางเทื่อก็บ่ได้มาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันโอ
เมื่อวาน้นี้เราก็ไปลิ้นนำเพิ่น
อืมบัดนี้เพิ่นมาดิดน้ำเฮา
โดย
เออ <laughs> เปลี่ยนกันบ่
เปลี่ยนกัน
โดย
โอ
มันคาเวียก้ก็บ่ได้ไปลิ้นนำกัน
โดยคือเป็นหมู่กันตั้งแต่
ตั้งแต่ยังน้อยเราลิ้นนำกันแบบเราก็มีชีวิตคือกัน เราก็เข้าใจกันก็ลิ้นนำกัน
ชีวิตคือกันนี่เป็นแบบใดลูก
แบบ
ก็แบบทุกข์ยากคือกัน แบบผู้หนึ่งก็ขาดพ่อ
แล้วก็
ผู้หนึ่งขาดแม่ เราก็บ่มีพ่อบ่มีแม่นะ มีก็ส่ำคือบ่มี
แบบ
เพิ่นผัดมีพ่ออยู่
เราผัดยังว่ามีพ่อ
อืม
น้องแก้วผัดบ่ได้อยู่นำพ่อแม่แต่น้อย เพิ่นก็อยู่กับอ้ายกับน้องกับแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
อืมก็เลยคิดใส่หัวอกเดียวกัน
โดย
ก็เลยเข้าใจกันบัดนี้
โดย
โอ้ก็เลยลิ้นนำกันตั้งแต่ใดมาแล้ว
โดย
อ่าถ้าว่าบ่บ่ถูกบ่ต้องเนาะถ้าว่าเอ้ยล่วงเกินไปก็เอ้ยก็ขอโทษนำเนาะ
โดย
คือน้องนุ่นนี่ขาดแม่ไปนี่จักปีลูก
เรา พ่อเรากับย่าเราเอามาเลี้ยงตั้งแต่เจ็ดเดือน คันพ่อแม่เราปะกันแล้ว พ่อเราก็เอามาอยู่นำเลย เราก็บ่ได้อยู่นำแม่เรา
อืมแต่แม่นี่คือติดต่อถามอ่าถามข่าวอยู่บ่ลูก
ตอนนั้นเราก็บ่รู้แล้วก็ตอนนั้นก็มีคนบอกให้เราแวะลิ้นนำเพิ่นเราก็แวะลิ้นนำเพิ่นแม่เรา
อืม จั่งใดก็อย่าเด้อลูกเด้อถึงพ่อแม่เพิ่นสิได้เลิกได้ลากันไปก็อย่าแต่ว่าเจ้าก็เฮ็ดหน้าที่ลูกต่อไปเนาะอ่าในถ้าว่าคือเว้าหั้นแหละคันว่าบ่มีเพิ่นเจ้าก็คือสิบ่มีมื้อนี้หั้นน่ะก็บ่อยากให้ลืมบุญลืมคุณสองกรรมสองฝ่ายเนาะก็พุ่นก็เบิ่งพี่ก็เบิ่งเด้ออีหล่าเด้อถ้าว่ามีโอกาสก็ไปตอบบุญแทนคุณเพิ่นเนาะโดยก็เบิ่งเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละอีหล่าก็เบิ่งทั้งสองกรรมสองฝ่ายก็เบิ่งพุ่นเบิ่งพี่เนาะอันพุ่นกับพี่อ่าพุ่นกับแม่พี่กับพ่อ
โดย โดย
อันเดียวกันเนาะถึงว่าเพิ่นจะไปครอบครัวของเพิ่นก็อย่าเพิ่นเพราะว่าในนามเราก็ยังเป็นลูกเพิ่นคือเก่า
โดย โดย
อืมโดยก็มีแต่ถ้าว่าได้โอกาสอิหยังก็ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นเด้อลูกเด้อบ่ให้ลืมบ่ให้ปะบ่ให้ถิ้มในตัวนี้ห้ามเด็ดขาดเด้อเด้อ
โดย อืม
ถึงว่าเพิ่นบ่อ่าอยู่นำเราก็อย่าเพิ่นก็เราก็ไปเยี่ยมไปหามาแวะเพิ่นเด้อ
โดย
อืมน้องแก้วได้สรุปพ่อแม่
พ่อ พ่อแม่เราน่ะปะกันแต่เรายังน้อยน้อย แล้วแม่เราก็ไปอยู่นำก็บ่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเพิ่นก็ไปอยู่นำผัวใหม่
อืมอันตอนนั้นหาน้องเจ้าหาจักเดือนน้องเจ้าหั้นล่ะ
น้องเรานะ
อืม
เราก็
อืม
เราก็จื่อบ่ได้
ตอนพ่อแม่นางแก้วปะกันเราจื่อได้ว่าน้องนางแก้วยังน้อยๆนะน้องหล้าเลาหาก็ปีหนึ่งบ่หรือปีปลายแหละ
อืมตอนนี้เราจักปีแล้วไสล่ะ
ห้าหกปี
หกปี
ห้าปีปลายหกปีแล้วน้องหล้า
ประมาณนั้นแหละ
อืมก็ถือว่าโดนเติบแล้วเนาะ
เรา โดย
น้องแก้วและสรุปอันพ่อแม่ได้เข้ามาเยี่ยมยามตามข่าวอยู่บ่
ก็บ่มีแต่พ่อเรา เลาก็ย่างกายไปกายมาเลาเห็นเลาก็ถามหั้นถามนี้กินข้าวแล้วบ่แนวนั้นแนวนี้
อืมพ่อกับแม่นี่อันคนใดอยู่ใกล้กว่ากัน
ส่ำกัน
อยู่ใกล้คือกัน อันนี้ก็ภาคทางหนึ่งก็เรือนพ่อแต่ทางข้างอีกก็เรือนแม่
อืมอ้าวแสดงว่าพ่อแม่เจ้าอยู่ในบ้านนี่บ่
อืม
โอ้อยู่ในบ้านเดียวกัน
แม่เอาผัวใหม่ก็เอาในบ้านนี่เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่นำผัวเพิ่นแม่นางแก้ว
โอ้แล้วก็อยู่ในนี่ พ่อเจ้าได้สรุปได้เมียใหม่บ่
บ่ เลาบ่ได้เอา
แล้วก็เป็นคือพ่อเรานี่แหละแบบเราอยู่ผู้เดียวนะแบบเราบ่สนใจนำไผเลย
โอ้แต่ว่าอันหากต่างแต่ว่าน้องแก้วนี่ไปอยู่นำอ่าเป็นแม่เฒ่าเนาะเป็นแม่ของแม่เจ้าแต่คือน้องนุ่นผาดอ่ามาอยู่นำย่าแม่ของพ่อเนาะบัดคืออันน้องแก้วนี่ผัดอยู่นำอ่า แม่ตู้แม่ของแม่เนาะก็เลยอ่าพ่อก็เลยบ่ได้อยู่นำอืมแล้วบัดนี้พ่อเพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่นบ่อีหล่ะ
เพิ่นก็อยู่เรือนย่า
โอ้เรือนมูลเนาะอืมหลังจากที่เพิ่นปะกับแม่เจ้าเพิ่นก็บ่ได้เอาเมียใหม่เลยบ่อีหล่ะ
บ่
อืมไปได้เรื่องเงินเรื่องคำเพิ่นส่งยืนเจ้าอยู่บ่ซะ
เพิ่นก็บ่มี
เพิ่นก็บ่มี
คันสิเว้าแล้วก็คนแบบว่าคนแบบนั้นเพิ่นก็แบบคันเพิ่นมีเพิ่นมีเล็กน้อยเพิ่นก็ซื้อเบิดนะแบบคือพ่อเราตอนนั้น
อ
เพิ่นืก็บ่ได้สนใจแบบเพิ่นไปอยู่ไปหาเพิ่นก็ยังว่าลูกลูกอยู่แต่เพิ่นก็บ่มีหยังให้
ม ก็คือเว้าหั้นแหละแบบว่าอยู่บ้านเราเนาะลูกเนาะอืมมันก็ค่อนข้างว่าคือเว้าหั้นแหละแบบสิว่าจั่งใดล่ะเงินคำมันก็หายากแหน่ก็ส่งยืนอยู่ก็ตามกำลังที่ตัวเองหาได้เนาะเล็กๆน้อยๆเนาะลูกเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังไปหามาแวะเบิดสองแม่นบ่ลูกอืมก็ก็เลยเข้าใจหัวอกเดียวกันเนาะบัดนี้โดยโอ้ยทุกคนเลยก็คิดดูตนสงสารอยู่เนาะก็ฮักแพงหมั่นแก่นกันไว้เด้ออีหล่าเด้อมีหยังก็เบิ่งกันเด้อไทเจ้าสองคนเด้อโดยโอ้อ่ะเดี๋ยวทางเอื้อยก็สิเอารางวัลมาให้เนาะก็พวกหันก็เพิ่งจะให้ทางน้องนุ่นไปเนาะอีหล่ะเดี๋ยวสิเอามาให้น้องแก้วบัดนี้โดย อ่ะมื้อนี้ก็สิได้มอบรางวัลให้น้องแก้วเพราะว่าเฮาเพิ่งจะมอบให้ทางน้องนุ่นเนาะบัดนี้เฮาก็สิให้ทางน้องแก้วแต่ที่แรกก็คิดว่าทางอ่ามุกดาก็คิดว่าสิไปหาน้องเพิ่นอยู่เรือน แต่พอดีว่าน้องเพิ่นมาลิ้นบ่อยละมาดิ้นก็เลยถือโอกาสอ่าถ่ายคลิปบ้านน้องนุ่นเลยเนาะตัวอ่าทางเอื้อยก็สิได้มอบเงินอ่าเป็นจำนวนเงินห้าร้อยบาทได้ล่ะเด้อให้เจ้าเด้ออ่า
จ้า
โดยอ่ะก่อนอื่นก็ให้ทางอ่าน้องแก้วขอขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ออกชื่อเสียงเรียงนามแต่ว่าน้องแก้วน่าจะฮู้ดีเนาะ
โดย
โดยอ่ะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้ออีหล่ะ
ขอบบุญขอบคุณเด้อที่พ่อใหญ่ส่งเงินมาให้น้องแล้วก็น้องนุ่น ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรง อย่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีเด้อ ไปไสขอเดินทางปลอดภัยเด้อ สาธุขอทำงานทำการก็ขอให้ได้แต่เงินคำหลั่งมาที่เพิ่นมาให้น้อง ก็ขอให้หลายร้อย
ร้อยเท่าพันเท่า
<laughs> ได้หลายพันเท่าโลดสาธุ
โด ย
เข้าใจคำนี้
ขอบใจสมุกดาวันนำเด้อที่เอาเงินมาให้น้องแล้วก็บ่าวถานำเด้อ
โดย
ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อสาธุ
สาธุเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ทางน้องนุ่นก็กล่าวคือกันเนาะก็เป็นทางผู้หลักผู้ใหญ่คนเดียวกันเด้อล่ะเด้อมานั่งอัดคลิปนำกันก็อ่ะขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นอีกเนาะโดยอ่ะอีหล่ะ
โดย ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาให้น้องนุ่นและน้องแก้ว ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ <laughs> ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสาธุ
<laughs> อ่า <laughs>
แล้วก็ขอขอบใจสาวมุกดาวันนำ
เอา โดยอีหล่ะ
ที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องนุ่นและน้องแก้ว ขอให้สาวมุกอยู่ดีมีแรงเดินทางปลอดภัยไปไสมาไสก็
โดย โดย
ขออย่าให้มีโรคภัยไข้เจ็บเด้อสาธุ
อ้าวไปหัวคอนกันบาดนี่ <laughs> เอ้ยตายดีใจบ่ ใบยังอันนั้นน่ะลูก ฮะ
ใบร้อย
เฮ้ยมันใช่เหรอ
ต้องเลข
เบิ่งดีๆด้วยมันไม่ใช่นะ ใบยังลูก
ห้าร้อย
ฮะ
บ่จักห้าร้อย
บ่จักเงินไปจักใบละ เอาไปยังคือหัวบาทนี่
เข้าโรงเรียนบ่จักห้าร้อย
<laughs> โอ้ยเขาเฮียนบ่จักห้าร้อยพะนะ อืมเป็นจำนวนเงินคนละห้าร้อยเลยลูกเด้อกะเงินก็คือว่าอะไรไปซื้ออ่าร้านค้าใหญ่ถ้าเจ้าไปซื้อร้านค้าอ่าน้อยนี่เขาเจ้าสิได้ให้เจ้าเรตต่ำเด้อลูกเด้อไปซื้อร้านใหญ่เขาเจ้าจังได้เรตอ่าตามท้องตลาดเด้อ อืมได้เงินแล้วสิไปเฮ็ดหยังบาดนี่
เก็บเว้นบัดยามจำเป็นมันจั่งซื้อ
อืมเก็บไว้ในเวลาจำเป็นเนาะโดยโอ้ดีแล้วล่ะอีหล่าเอ้ยเนาะเก็บกำไว้เวลาเพิ่นเอาให้เนาะ โดยก็แยกไว้เป็นชิ้นส่วนคือจังเคยบอกน้องนุ่นหั่นแหละเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
โดยก็เป็นส่วนไว้ส่วนนี้เก็บส่วนนี้ใช้ส่วนนี้อ่านั่นนี่ก็ว่าไปเนาะ ก็ถึงจะเก็บน้อยก็หลายเทื่อเก็บน้อยก็มันก็เป็นหลายเองมันเด้ออีหล่าเด้อ เอาไว้ใช้ในเวลาจำเป็นหรือว่าฉุกเฉินเพราะว่าเรื่องเงินอ่าเรื่องเงินเงินทองทองนี่ กับหนึ่งมาน้องแก้วนี่ อ่าบ่มีพ่อบ่มีแม่เนาะลูกเนาะ อืมก็บ่อยากให้ฟุ่มเฟือยปานใดเด้อลูกเด้อเรื่องเงินเรื่องคำเนาะเวลาได้อ่าเงินคำมาก็ เอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินให้น้องให้นุ่งหั้นแหละอีหล่ะ อืมก็เบิ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บไว้นำเพราะว่าหยังอ่าเรื่องเงินอ่าเงินเงินทองทองนี่แบบว่าคันคือเราเต้นแล่นไปกู้ไปยืมเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าลำบากเด้เนาะคืออยู่บ้านอยู่เมืองเราแบบสิ ก็เก็บอ่าไว้ส่วนหนึ่งนำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
โดยก็ส่วนหนึ่งก็คือเว้าหั้นแหละซื้อแนวแซ่บๆสู่น้องสู่นุ่งกิน โดยแล้วจักมื้อเอื้อยก็สิเอาแนวแซ่บๆมาสู่สู่โตกินคือกัน
โดย
<laughs> โดยเดี๋ยวเราก็ไว้นัดกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะโดยเอาสาจังใดก็ทางอ่า เอื้อยก็สิได้ขอตัว เดินทางอ่ากลับป่าก่อนบัดนี้
โดย
โดยเพราะว่าก็คือว่าระยะฟ้าลมฝนตกน้อยล่ะเนาะอ่ะสบายดีป่ะลุงแน่ลูก
สำบาย
โดย อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางอ่าสาวมุกดากะอ่าสิได้ขอตัวเดินทางก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยันอ่าฟ้าลมฝนตกละทางกระทางสาวมุกดาก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เด้อที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้ทางสาวมุกดาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าเดินทางไปมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความตลอดปลอดภัยเด้อขอให้อ่าเพิ่นอยู่ดีมีแรง ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรของลูกของหลานตลอดไปเด้อสาธุเนาะโดยอ่ะสะทางสาวมุกดาก็สิได้ขอโตวจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อท้ายนี้สาวมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี